มีแต่ขาวใหญ่กับแดงเล็ก
ขาวเล็กอยู่ชิดอันนี้สุดเลยเนี่ยผมมองเห็นอยู่เนี่ย
นี่ครับ
ฝั่งนี้ แปะ
อ๋อ
ส่วนนักเรียนเนาะ ศีรษะโดยทั่วไปก็จะเป็นประมาณนี้ อาจจะมีรูปศีรษะที่ ตรง หรือโค้งอย่างนี้ หรือโค้งมนธรรมดาอย่างนี้บางคนก็หัวเป็นแบนไงเหมือนช่างเหมือนผมผมก็หัวแบนๆอย่างเงี้ย ก็คือ วิธีการไถเผินจะเรียกว่าการไถเผิน เราจับปัตเตอร์เลียน ไถไปตามรูปหัว สมมุติว่าหัวน้องอ่ะหัวลูกค้าสุดอยู่แค่นี้ใช่ไหม เวลาเราไถเราขึ้น เวลาขึ้นขึ้นจากด้านข้างก็ได้ขึ้นจากด้านหลังก็ได้แต่เวลาเดินปัตเตอร์เลียน ใช้แค่ครึ่งหน้าเนี่ย ครึ่งเดียว เดินทีละครึ่งอย่าไปเดินเต็มหน้าถ้าเดินเต็มหน้าเวลารอยต่อมันจะอาจจะ มีผมยาวอยู่ตรงระหว่างสมมติเราเดินหน้านี้ไปแล้วใช่ไหมปื๊ดไปเสร็จแล้วเราก็มาเดินหน้าใหม่ขยับมา แล้วก็ขึ้นใหม่อีกช่องระหว่างรอยต่อ ของการเดินปัตเตอร์เลียนน่ะมันก็จะเป็นลักษณะผมดำเป็นเส้นๆดูไม่ละเอียดดูไม่เกลี้ยง ให้ใช้วิธีการครึ่ง หน้าปัตเตอร์เลียนค่อยๆกินไปครึ่งหน้า ครึ่งนี้จืดแล้วก็ครึ่ง จืด จืดจืดจับปัตเตอร์เลียนจับปัตเตอร์เลียนก็จับแค่นี้พอ ปัตเตอร์เลียนผมอาจจะตัวใหญ่ก็จะจับแบบนี้เหมือนกันอันนี้เอาตัวเล็กมาให้ดู ก็คือจับให้เบาที่สุดแหละจับแล้วเหมือนกับเรา ตัดกับกระดาษเวลาถ่ายกับกระดาษถ่ายให้มัน smooth งานเริ่มจาก ท่านมีสมุดแบบผมสักเล่มจะดี เพราะเวลาเราจะเช็คน้ำหนักมือเราอะเราใช้ดินสอใช้ปากกาเนี่ยเราขีด ขีด ขีดแล้วก็เช็คน้ำหนักมือเราว่ามันเสมอกันไหมเส้นที่มันออกมาแบบเนี้ยเห็นไหม มันมีความหนาของเส้นความอะไรของเส้นที่มัน ใกล้เคียงหรือเหมือนกัน มันจะช่วยทักษะในการไล่แรงเงา ลูกค้า ตั้งแต่ระดับนี้ขึ้นไปเห็นไหมจะช่วยไล่แรงเงาไปตีนผม แล้วก็ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นงานหวีเป็นงานหวีเล็กแล้วก็ขึ้นมาเป็นหวีใหญ่เก็บรายละเอียดด้านทรงด้านบนด้านข้าง ทีนี้กลับมาที่ปัตเตอร์เลียนก่อน ตอนไถเผินก็คือ เริ่มสมมติผมเริ่มจากด้านหลังนะ แล้วผมก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย หมายถึงว่าอย่าไปหยุดนะไม่ใช่มาถึงตรงนี้แล้วหยุด แล้วก็มาขึ้นใหม่หยุดขึ้นใหม่หยุดไม่ได้ตรงนี้มันจะเป็นขั้นทันที เหมือนกันถ้าเราถ่ายด้านข้างเนี่ยถ่ายไปแล้วมันหยุดเนี่ยมันจะเป็นขั้นแล้วเรามาแก้มันจะแก้ยากเพราะปัตเตอร์เลียนบางตัว มันปรับฟันในการไล่ระดับตีนผมไม่ได้ อย่างตัวเนี้ยมันปรับไม่ได้ เราจะต้องใช้หวีเล็กในการวางตำแหน่ง หวีเล็กในการวางตำแหน่ง ตัดขึ้นไปเรื่อยๆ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 จนมันลักษณะเหมือนการแรงเงาภาพ จาก หนาลงมาบาง หนาลงมาบาง ก็เหมือนกัน ถ่ายขึ้นไปเลย ถ่ายขึ้นไปนี่หน้าปัตตาเลี่ยนคือถ้าเราวิ่งมาลักษณะนี้ใช่ไหม ปึ๊บเราไม่ได้โค้งตามหัว ไปถึงขนาดนี้เราตั้งตรงนี้เนี่ยสุดตรงเนี้ยปั๊บเราก็ดันขึ้นไปเลยเชิดขึ้นไป เชิดขึ้นไปเชิดขึ้นไปเชิดขึ้นไป ด้านหน้าตรง ด้านหน้าตรงก็เหมือนกัน ด้านหน้าตรงเราก็จะใช้วิธีการ เชิดขึ้นไปเหมือนกัน นี่ เชิดขึ้นไป ฟื้อให้มันตรง ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องอย่าไปหยุดเด็ดขาดนะไม่ใช่ขึ้นไปแล้วหยุดอย่างนี้ไม่ได้ ขึ้นไปเลย ถ้าจะพอเรามีความชำนาญแล้วพอเรามีความชำนาญแล้วช่างทั่วไปจะบิดปัตเตอร์เลียนประมาณขนาดเนี้ย เนี่ยแล้วก็ ขึ้นไปเพื่อเป็นการ slope ตีนผมไปด้วยแล้วก็จะได้เงาเวลาที่เราใช้หวีเล็ก มันจะได้เก็บรายละเอียดไม่ต้องเยอะ เพราะบางคนใช้ปัตเตอร์เลียนเดินอย่างเดียวก็เกิดเป็นเงาได้แล้วทีเนี้ยการ บางคนน่ะช่างใหม่ๆชอบสะบัดปัตเตอร์เลียนเวลาตัด แล้วก็สะบัดมันทิ้งเนี่ยสะบัดทิ้งเนี่ยไม่ต้องไปสะบัดไอ้ที่เขาสะบัดคือผมไปติดตรงนี้เฉยเขายกผมออกไปเคาะอย่างเงี้ย แล้วก็ดันขึ้นไปตามรูปปื๊ดให้ได้รอบศีรษะ พอได้รอบศีรษะเสร็จแล้ว เราก็มาไล่เกลี้ยงนะไล่เกลี้ยงหลังหูพับไปหูลูกค้าลง ไล่เกลี้ยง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 ตอนที่ไล่เกลี้ยงเนี่ย ช่วงเนี้ยคุณจะหยุดก็ได้แต่ถ้าเป็นลักษณะจริงๆแล้วคือไม่ต้องหยุดเราก็ไล่ไปแล้วก็เผินขึ้นเผินขึ้นช่วงละเนี่ย จากคอขึ้นมาหลังหู จากขึ้นมาแล้วคุณก็มาไล่ต่อจากนี่ขึ้นมา อย่างนี้ก็ได้ อย่าไปไล่ยาวทีละเต็มหน้าปัตเตอร์เลียนลูกค้าจะ หัวเขาจะร้อนแล้วเขาจะเจ็บ ต้องค่อยๆไป ให้ลักษณะของ ฟันปัตเตอร์เลียนหน้าปัตเตอร์เลียน แนบ มีคำว่าใช้คำว่าแนบไปกับนะลักษณะอย่างเงี้ยขึ้นไป แล้วตรงนี้มันจะขึ้นเป็นรูปทรงตีนผมให้เองเลย พอขึ้นเป็นรูปตีนผมเสร็จเราก็ใช้หวีใหญ่ขึ้น นะหวีใหญ่ขึ้น หวีใหญ่ขึ้นด้านหน้าตรงก็ขึ้น ตรงๆ ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ตัดขึ้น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  แล้วพอถึง ด้านตรงหน้าตรงของอันนี้ใช่ไหมเราก็วางหวีให้มันเป็นลักษณะ เราจะกำหนดทิศทางไงว่าเราจะให้ลูกค้าหัว slope ประมาณขนาดไหน slope เวลาตัดออกมาแล้ว มันจะมองจากด้านหน้าตรงแล้วอ่ะ จะให้ด้านบนเป็นแบบ อย่างนี้ นะหรือจะให้เป็นแบบนี้ ก็ได้ มันก็อยู่ที่หวีของเราแหละถ้าหวีเราวางเฉียงไปเรื่อยๆอย่างนี้กลมๆไปอย่างนี้เรื่อยๆมันก็จะเป็นกลม ถ้าหวีเราวางตรง ตรง ตรง มันก็จะตรง ทีนี้ปัญหาก็คือเรื่องการเชื่อมรอยระหว่างตอนที่ช่วงที่มันเกลี้ยงใช่ไหมตรงนี้มันเกลี้ยงกับตรงนี้ต้องการให้มันเป็นตีนผมเป็น เงาเงาขึ้นไปแล้วอย่างเงี้ย ใช้วิธีปัตเตอร์เลียนปรับฟันก็ได้หรือ น้ำหนักมือเราก็ได้ ขึ้นทรงนักเรียนครั้งแรก ด้านข้างเนี้ย ใช้เบอร์หนึ่งขึ้นได้เบอร์หนึ่งขึ้นเผินขึ้นไปเลยเผินเผินเผินแต่เวลาที่เช็คทรงเรามาดูด้านตรงหน้าลูกค้าอย่าให้มัน หนีบเกินไปอย่าให้มันบานออกเกินไปเห็นไหมให้มันได้ระดับว่าเขาโครงหน้าของคนเป็นแบบนี้ เนี่ยนี่ทรงผมด้านบนเนี่ยแล้วแต่ผมลูกค้าและจะหยิกจะตรงจะอะไรเดี๋ยวเขาก็จัดการเขาเอง อันนี้เป็นทรงนักเรียนเบื้องต้น นะ ใช้วิธีใช้เทคนิคแค่นี้เลย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากกว่านี้ ง่ายๆ หวีเล็ก คุณครูสอนมาแล้วนี่ไว้คอยรอยเชื่อมรอยต่อแต่เทคนิคการไถคุณจับปัตเตอร์เลียนให้เบามือวางปัตเตอร์เลียนให้แนบแต่อย่ากดให้แนบไล่ตอผมไปเรื่อยๆเหมือนเราตัดหญ้า เราไม่กดใช่ไหมเพราะถ้าเรากด เคยตัดหญ้าป่าวะในมือเนี่ย เพราะถ้าเรากดปุ๊บมันอาจจะไปโดนหินโดนอะไรได้เผื่อลูกค้ามีหูดมีแผลเราต้องระวังตรงนี้ ดีไซน์หัวลูกค้ามีแค่นี้แหละถ้าเป็นแบบตรงๆก็ถ่ายขึ้นไปเลย ถ้าเป็นโค้งแบบนี้เก็บตรงนี้ให้เกลี้ยงโค้ง slope เข้ามาแล้วมองให้มันเป็นหัวกลมพอดี กลมพอดีหมายถึงว่า เราอาจจะต้อง เริ่ม ตั้งแต่ตรงนี้นะไล่เฟสตั้งแต่ตรงนี้ไป อะไรเงี้ยไล่เฟสตั้งแต่ช่วงหัวโค้งเนี่ย มันก็จะ ให้ลูกค้าลักษณะหัว บางคนหัวทุยเกินไปเงี้ย แต่ถ้าทุยเกินไปจริงๆถ้าเป็นนักเรียนก็ไถตามทุยเลย ถ้าเฉียงขนาดนี้ก็ไถไป ก็ หัวลูกค้าก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ย เห็นไหมล่ะ ไถไปหัวเด็กหัวทุยเด็กหัวแบนเด็กหัวโค้งธรรมดาเหมือนกันเราก็จัดดูทรงด้านข้างถอยออกมามองถอยออกมองลักษณะแบบที่ผมซูมกล้องออกเนี่ยเราก็จะมองด้านข้างว่าโอเคมันเหมาะกับหน้าน้องนะ อะไรอย่างนี้ แล้วคลิปต่อไปผมจะส่งวิธีการตัดหัวจริง ไปให้ดู ตอนนี้คุณทำความเข้าใจแล้วสิ่งที่อยากจะให้ ทำซ้ำบ่อยๆก็คือ ปากกากับสมุดคุณนี่เนี่ย เพราะมันเป็นตัวชั่งน้ำหนักมือคุณเองว่าน้ำหนักมือคุณอะ ได้ขนาดไหน เบาหนัก เสมอกันแค่ไหนเราเช็คได้เพราะว่าเราลูดลมเราไม่รู้หรอก แล้วก็อีกหนึ่งวิธีก็คือ จับปัตเตอร์เลียนขึ้นมา แล้วก็เอามาที่แขนของตัวเองหรือตรงขาที่มันไม่มีขนมากอะเราไม่ต้องไปเปิดไง แล้วก็ไถจับความรู้สึกให้ได้ว่าอ๋อประมาณนี้ขนก็น่าจะเกลี้ยงแล้วถ้าไม่เกลี้ยงก็กดลงไปนิดนึงอย่างเงี้ย ไถขาตัวเองแขนตัวเองนี่เนี่ยมันจะได้จับความรู้สึกได้เพราะหนังศีรษะคนเราก็ลักษณะ ในผิวหนังอะเนาะมันก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่อย่างเงี้ย แล้วก็ไถอย่าแล้วถ้าเรารู้สึกว่าอย่างนี้มันเจ็บเว้ย หรือว่าอย่างนี้แหมมันไม่ได้พยายามฝึกแนบ ไปกับผิวแนบไปกับผิว นะครับฝึก วิชาการตัดผมคือการฝึกฝนบ่อยๆ คุณไม่มีลูกค้าก็จริงแต่ดีไซน์คุณห้ามขาด คุณต้องมองทรงผมลูกค้าอยู่ตลอดเวลา ทรงนักเรียนมันก็จะมีลักษณะ ที่ต่างกันแค่ ตรงช่วงเนี้ย เพราะว่าแต่ละคนบางคนก็จะเป็นถ้าตัดเข้าเหลี่ยมเป็นรูปนี้ปั๊บด้านข้างอาจจะออกมาเป็นรูปตรงนี้อาจจะบางหน่อย ตรงนี้อาจจะลงมาเทมาหนาหน่อยอะไรเงี้ย ก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่ด้านบนเวลาวางหวีแนบด้านบนตรงกลางเลยนะด้านหลังตรงผมกลางด้านหลังวางหวีให้มันแนบ ให้มันเกือบเนี่ย ชิดแบบนี้ แล้วก็ปรับระดับหวีเนี่ยเห็นไหมถ้าเราปรับระดับหวีอย่างนี้น่าจะทิ่มถ้าเราปรับระดับหวีอย่างนี้แล้วก็เรียงเดินไป เดินให้มันได้ระดับอยู่อย่างนี้เห็นไหมมันก็จะไม่ ผมมันก็จะไม่อันนี้แล้วจะปรับหวีโค้ง ลงมาขนาดไหนผมมันก็โค้งลงมาตามนั้นแหละ โอเคนะ ทำความเข้าใจกับคลิปแล้วก็ฝึกฝนเดี๋ยวผมส่งคลิป หัวจริงไปให้ดูอีกทีนึง